หวัดดีวัยรุ่นมาสด้าสองสีน้ำตาลโฉมปีสิบเก้ากับค่างวดเริ่มต้น ห้าพัน ไปดูกันเลย เดิมๆจากศูนย์ นะ โคตรกริป แต่แอร์ไม่เย็น
ทำไมพี่
แอร์น่าจะเสียแล้วมั้ง
เสียเสียอีกแล้ว
นะปุ่ม push start ด้วยนะ
อือหือกุญแจเป็น
รีโมท
<laughs>
กระจกไฟฟ้านะสวยงามครับได้เบาะหนังด้วย นะ กิบกิบเลยไม้วิ่งเท่าไหร่วะเนี่ย
สี่หมื่นครับ
สี่หมื่นโล
ครับ
รถนวดตัวเดิมหมดครับเม็ดองเม็ดอาร์ค สีน้ำตาลสีขี้ไก่
หืม
<laughs> สีขี้ไก่
สีสีอย่างนะ
สีขี้ไก่โป
โอ้ยบอกว่าเป็นตาเอาเถอะนะ
<laughs> สีขี้ไก่โปเอาปะ
เออ
นะ สวยงามรถบ้านเดิมๆครับพี่น้อง นะจะมีเคลมสีถอดฝากระโปรงมาตรงนั้นเดิมทุกชิ้นเลย
อืม
รถไม่เคยติดแก๊ส นะตัวนี้เป็นเครื่องพันสามเบนซินนะ รุ่นนี้มันจะมีดีเซลกับเบนซิน
ครับ
นะตัวนี้เป็นเบนซิน
เติมดีเซลได้ไหม
เติมได้แต่ก็ต้องซ่อมเองนะ
อ่า เราไม่ <laughs>
เออไม่ซ่อมให้ อ่ะสวยๆครับ นะร่องแก้ม นะฝาโปรงมีรอยถอดเล็กน้อยแต่ว่าเครื่องเดิมไม่มีเฉียวไม่มีชน มีการเคลมสีเล็กน้อยสะเก็ดหิน นะ อ้าวฟรีดาวฟรีจองออกรถศูนย์บาทกับค่างวดเริ่มต้น ห้าพัน บาทปีแรกปีที่สองไปผ่อน แปดพัน บาทตลอดสัญญา นะรถบ้านสวยๆเดิมๆบางๆนะวิธีการจอง add ไลน์เข้าที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดครับเข้ามาครับผมนะส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจรนึกถึงอ้ายครับเดี๋ยวอ้ายจัดให้นะช่วยทุกคันดันทุกเพจส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องแชร์ไปวัยรุ่นแก้ว